แซ่บลุง
เปิดคลิปออกมาก็แซ่บแซ่บ แซ่บจนหมาซอมหั่นน่ะ เบิ่งแน่ ข้างหมาไผ กินหยังคือแซ่บคักแซ่บแน่แท้ พากันหย่ำหมากแตงกรอบๆเด้อนะ แม่นหยังบอกว่าลูกนะ หมากแตง คือมืดเอานี่เนาะ เอ้า เพิ่นอยากกินโชว์ป้าลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีป้าใหญ่หมกหน่อไม้กับสาวนางหมกหน่อไม้ เพิ่นแบ่งมาให้ เอื้อยนางเพิ่นมาซื้อไข่อยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นเอาข้าวเหนียวกับหมกหน่อไม้มาให้
แซ่บลุง
โอ้ย อ๋อ พอสิเป็นอันว่ายูทูบเบอร์สายกินได้อยู่บ่ ป้าลุงเอ้ย ผู้ แซ่บป้าลุง แซ่บ เยี่ยม หมกหน่อไม้ป้าลุง มาเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่นะ ป้าใหญ่เพิ่นเอามาอันนั้น สาวนางเพิ่นเอาขึ้นมาให้ อันนี้ก็แจ่วแมงดา เอาเฮ็ดได้บัดนี้ เอาเฮ็ดได้ป้าลุงนี่ สบายดีป้าลุง มาแล้วป้าลุง ฮึบ ฮึบ
มาเบิ่งคลิปว่าแน่
อ่ะ จ้ำแจ่วบ่ มาแล้วป้าลุง แซ่บป้าลุง <laughs> เฮ็ดบ่เป็นก็ลิ้นแล้ว เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดลูก เฮ็ด เฮ็ด อย่าไปใกล้มัน มันแม่นหมาเฮา <laughs> มาแต่โรงเรียนก็เปิดฮ้านป้าลุงเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปทางใด มันเปื้อน กับเพิ่นก็ว่าบ่ได้อยากลงไปหลิ้นนำเอื้อยๆอยู่ใต้พุ้น ก็เลยพากันเปิดฮ้านเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม 1 ป้าลุงเอ้ย มืดเออคือ ถนนหนทางเฮาก็คือเก่าเนาะ เพราะว่าฝนตก ก่อนสิไปรับตาดำช่วงบ่ายก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่แห้งจักเทื่อ อ่ะ มัมมัม มื้อนี้ให้ป้าลุงมื้อนี้
แซ่บป้าลุง
แซ่บป้าลุง หย่ำบักแตงเบิ่ง ล้างบักแตงให้อีกก่อน
เยอะของตัวเอง
ของแม่น่ะ ของดินน่ะ หมาเบิ่งมาใน หมามาชมดินน่ะ มันดินกินแซ่บ เห็นมัน เห็นมัน <laughs> ทรงผมงามคือเก่าเนาะ อย่าลืมเด้อ สมุดเอาเข้าไปเด้อ แซ่บแซ่บป้าลุงมาเด้อ ป้าลุงเด้อ โอ้ เสียงหย่ำ เบิ่งเสียงหย่ำ กรอบกรอบ อันนี้น้ำนี่แม่ น้ำพริกแมงดาแม่ แม่รัดแวะตลาดซื้อมา เป็นยูทูบเบอร์น้อยสายกินเด้อป้าลุงเด้อ ผู้ ผู้ มาเด้อ กินแต่แซ่บแต่นัว อย่าฟ้าวจับ อย่าฟ้าวจับ อันนั้นน่ะ เดี๋ยวกินได้ก็ยังจับ เอาปากกามาเขียน ตุ้ยใช่ไหม ตุ้ยใช่ไหม ค่อยๆ ค่อยๆ ไอ้ตุ้ยคำเข่าใช่ไหมนี่ กินข้าวอยู่บ่ อยู่โฮงเฮียนกินข้าวอยู่บ่ลูก แซ่บดี ป้าเตอร์ ป้าใหญ่ สาวนาง หมกหน่อไม้แซ่บดี ยังบ่แล้วบ่ บ้า ชิโช บุกแท้นี่บ่ แม่กล้าเลย แม่กล้านะ แม่ต้นกล้านะ อีกมื้ออื่นแล้วล่ะวะ เพิ่นเฮ็ดนาหลายท่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งให้ชิมเลย แซ่บเลย ป้าลุงมาเด้อ มากินหมกหน่อไม้น้องเชอลิน
แซ่บๆ ป้าลุง มากินนะ
<laughs> แซ่บแน่ป้าลุงกินแน่ ไม่เอา ให้มา ให้มา แต่บ่เก็บ ตุ้ยคักๆ เปิด เอา เอา ฮึบ ฮึบ ลูกของเจ๊จันของแท้ ป้าลุงเอ้ย
เอาเข้าไปสิ
หายไว้ค่ะ เอาไว้ค่ะ แบบแม่เอาเข้าจะได้เอาเข้าพร้อมกัน
เอาเข้าไปสิ
แบบบ่ใส่ถ้วยใส่จานเลยนะพี่น้องเอ้ย สาวนางกลับมาให้กับแม่นแกะอยู่นี่เลย เพิ่นแกะเองเพิ่นอีกนะ แกะเอง
เพิ่น
แกะเองเพิ่น คือแกะเป็นแท้ เป็นสาวไว้ป้าลุงอะ ป้าลุงบอกว่าบ่อยากให้ลินใหญ่ อยากให้ลินส่ำนี้เลย ป้าลุงว่าพอดีแพง
แม่ว่า
<laughs> เพิ่นสิว่าซั่น ป้าลุงว่าส่ำนี้น่ะพอดีแพง บ่ต้องใหญ่เด้อล่ะว่ะ ลินสิใหญ่บ่ ใหญ่เป็นสาว
ฮะ
ใหญ่เป็นสาวเลี้ยงแม่รัดพ่อจันเนาะ
ไม่เอา
<laughs> โอ้ย สิไปใช้สายกับบ่เลี้ยงกันนะ บ่ ถิ่มกันบ่ อ่ะ นี่อยากกินข้าวเยอะมากคือ กินข้าวกินน้ำปิดฮ้านแล้วพี่น้องเนาะ เดิกๆ เลยได้เนี่ย มันค่ำมืดละ ทุ่ม 20 นาทีป้าลุงอะ
กินข้าวลูก มากินนำกัน
มากินนำกัน มากินนำกันป้าลุง
ขอกินนะ แซ่บ
แซ่บ มัม สิมืดๆ แน่ มันสะท้อนแสงทางนี้เนาะ ดินต้องมานั่งทางนี้จังเห็นคัก จักหมาไผดินเลย แม่นหมาเฮาตัวนี้นะ เป็นหมาตู้ส้มปะจ๊ะ กินหมากแตง แตงอ่อน อ่ะ ครับเข้า อ่ะ นี่ลูกจะไปอ่ะ มัมมัมมัม <laughs> เยี่ยม โอ้ ผม ระวังผมถืกหมกหน่อไม้เด้อ แม่รัฐชายคืนนี้ สาคูเฮ็ดผมให้งามดีเนาะ แซ่บเฮ็ดซี่เด้อ วินเฮ็ดซี่บ่วินน่ะ เฮ็ดแซ่บเฮ็ดได้ วินก็เอาก้อยหนังมาให้กินนี่นะ กินนี่ดอกบ่ได้ น้องวินเอ้ยนิวเอาขึ้นมาให้ บ่ได้ลงไปหาไผเลย ป้าลุง
เลย ไปนี่เลย ไม่แซ่บ
รถไผดินสิล่มไปดินมื้อนี้ กลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย ถนนมืด แถมยังเปื้อนอีก ว้ายเนาะ เฮากินแล้วเฮาก็ล้างมือล้างหยังเข้า เตรียมตัวอาบน้ำนอน สู้ต่ออีกมื้ออื่น
เสียงกรอบปะ
ฮะ เสียงกรอบ เอาใหม่อยู่ เอาใหม่อยู่ เสียงกรอบ เจ็บแขวบ่ <coughs> แม่รัฐยังบ่ทันได้เซาไออะ เจ็บคอ ตากฝนแฮงเด้
เผ็ด
เผ็ดบ่ เอาน้ำไป นี่น้ำตู้
อร่อย
อร่อยเนาะ มื้อวันเสาร์เฮาไปหาเฮามามุกอีกเนาะ วันเสาร์โรงเรียนเนาะ เอ้า บ่อยากไปบ่ซะ ย้านตกน้ำบ่
ย้านตกน้ำ
อ่ะ อีกอ่ะ
อย่าเลย
อย่าเลย โอ้ย ป้าลุงกำลังอยากกินน้ำบัดอย่าเลย
เฮ้ย
กำลังแซ่บป้าลุงว่ะ
กินหมากแตงหมดเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินหมากแตง เจ็บแข้วบ่ ตาย เจ็บแข้วแล้วบัดนี้ป้าลุงเอ้ย
ไม่ได้เจ็บแข้ว น้ำก่อน
เอาน้ำเนาะ พี่น้ำพี่ ล้างมือกินหมากแตงให้มันเบิดซะ เพิ่นสิลายได้ป้าลุงเอ้ย เพิ่นว่านะ กินกินมัมมัม เนี่ยหมามันมาซ้อมอยู่เนี่ย เดิกแล้วมีแต่ถามหาข้าวกินได้เพิ่นน่ะ พอแล้วเด้อบัดนี้
ได้อะ
อย่าละ เอามาซะ แม่รัฐสิจัดการ ปะวัน ไปไหนละ ป้าลุงว่าไปไวมาไวแท้
มื้อนี้
บ่ แม่รัฐสิกิน ลินยาแล้วก็ยา แม่รัฐสิกินเบิ่งก่อน ลินดิ้นกินคนเดียวเลย
แม่ว่าสิจับให้
บ่
แม่จับไหว
หึ
หนักบ่ เจ็บมือบ่
หึ
เจ็บมือบ่
มันบ่เจ็บ แม่รัฐจับให้ป้าลุงเบิ่งลินกินเด้ ป้าลินว่าป้าลุงว่าสิผ่านบ่ สิเป็นยูทูบสายกิน แซ่บ เอา
แซ่บ
แซ่บเนาะ ป้าลุงว่าผ่าน ผ่าน ผ่าน ป้าลุงว่า อยากกินนำเด้ หมกหน่อไม้ว่ะ
อ้ากว้าง
อ้ากว้าง เสียงป้าลุงว่าหย่ำใกล้กล้องแท้ไหมล่ะ หย่ำหมากแตง เอาอีกบ่ คำหนึ่งเอาบ่ เจ็บแข้วอีกนะ เสียงเขียดฮ้อง
ก๊อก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 
ก๊อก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  ลาแล้วบ่นี่ ลาก็ไปลาทางนั้นก่อน ไปลาทางนั้น ไปลาทางนั้นไว้ ไป ไป ไปลาป้าลุง ลาเลยได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าว
ไปเด้อป้าลุง
ลาเลยเด้อ ลาก็แบบโหดแท้ป้าลุง <laughs> ลาก็เฮ็ดอันอ่อนน้อมแหน่กว่า กินซ่ำนี้ อ้างป้าลุงน่ะ อยากให้แม่ถ่ายคลิปซ่ำนี้ให้ป้าลุงเบิ่งน่ะ เอ้า ถ่ายถิ่มไปเด้อพี่น้อง พอแล้วบ่ ไปพอแล้วก็ลาป้าลุงให้งามแหน่
สบายดี
เดี๋ยวเบิ่งกล้องพี้
สบายดี
ป้าลุง
ป้าลุง
เผ็ดบ่ ดินเผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดก็ไปเอาน้ำ <laughs> ไปเอาน้ำเหรอ มด โอ้ย อย่าไปเหยียบเด้อ มดเด้อ จนสิเบิดห่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกิน
มดอ้วนพ่อแม่
เพิ่นกินโชว์ป้าลุง อุ้ย มีมดแม่มันได้ดินด้วยนะ แม่เป้งมันได้นะ
ฮะ
แม่เป้งมัน ไปสาลาพี่น้องป้าลุงก่อน พี่น้องเอ้ย ปิดฮ้านก่อน เพิ่นอิ่มแล้วเนี่ย ป้าว่าเพิ่นเอามาให้แซ่บๆ ว่ะ
ลูกมันคือหลายแท้
เพิ่นนั่งกินผู้เดียว เพิ่นรถ แม่ว่ากินคักแท้แม่ว่า เพิ่นว่าอ้างป้าลุงเด้อแม่ ถ่ายคลิปอ้างป้าลุงพุ่นน่ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเห็น โอ้ โอ้ โอ้ย บ๊ายบาย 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 ไปเอาน้ำเด้อ ไปเอาน้ำมาดูเด้อ
อันน่ะมด
มดเลย จะเอาโซขีดมา ไปลาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพ้อกันมื้ออื่นเด้อเนาะ มื้อนี้ลาแล้ว ลาแล้ว